ใช้เวลาแค่นาทีเดียวนาดากะจัดหนักถลุงนักมวยไทยกองคามุมศึกบองที่ญี่ปุ่นนาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่นดีกรีแชมป์ราชดำเนินรุ่น115อปอนด์ขึ้นสังเวียนพบกับโชคดีเพชรแสนทองนักมวยไทยในศึกบ่องเอ็กซ์เพรสวันเจ็ดแปที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่11พฤษภาค,คมที่ผ่านมาเปิดฉากยกแรกนักมวยชาวญี่ปุ่นเดินลุยตามสไตล์ก่อนได้จังหวัดแต่ซา้ายส่งนักมวยไทย หล่นลงไปให้กรรมการนับแปดแม้โชคดีเพชรแสนทองจะกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อแต่ก็โดนแข้งซ้ายหล่นลงกองไปอีกครั้งอย่างไรก็ตามนักมวยไทยไม่ถอดใจฝืนลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งก่อนโดนหมัดซ้ายตัดลำตัวลงไปกองคามุมเวทีด้วยอาการจุกเป็นครั้งที่สามทำให้กรรมการตัดสินใจโบกมือยุติการชกไปในที่สุดส่งผลให้นักมวยชาวญี่ปุ่นวัย24ปีใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเดียวปิดเกมเอาชนะน็อกนักมวยไทยไปได้แบบไม่ยากเย็น พร้อมเดินหน้าคว้าชัยติดต่อกัน37ไฟพร้อมเพิ่มสถิติเป็นชนะ63ชนะน็อก42แพ้6และเสมอ1ครั้งสำหรับนาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่นต้องบอกว่าแฟนมวยชาวไทยน่าจะคุ้นชื่อกันมากทีเดียวเนื่องจากเดินทางมาต่อที่บ้านเราหลายไฟรวมทั้งเคยครองแชมป์ราชดำเนินถึง3รุ่นรุ่น105ปอนด์ปรุ่น112ปอนด์และรุ่น115ปอนด์และแชมป์ลุมพินีรุ่น105ปอนด์